สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสถานการณ์ของ set นะครับปิดลบนะครับ สองจุดสองห้า จุดนะครับสำหรับเช้านี้นะครับตอนบ่ายก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ อตอนนี้นะครับ set นะครับเป็นจุดแกว่งตัวในระยะแคบนะครับรับแรงขายของแบงก์แล้วก็กลุ่มพลังงานนะครับกดดันให้ราคาย่อลงมานะครับ ส่วน True นั้นก็บวกพยุงราคาขึ้นมานะครับก็เป็นแนวโน้มนะครับปรับ ราคาของ sentiment ของตลาดบวก สำหรับนักลงทุนต่างประเทศ แล้วก็จับตาส่งออกของไทยนะครับ ราคาเงินบาทก็ยังคงยังคงอยู่ที่ สามสิบห้า สามสิบหก บาทนะครับสำหรับเช้า ที่ผ่านมานะครับ ราคาของ set นะครับอยู่ที่ลบ สองจุดสองห้า จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย พอดีเป๊ะ จุดสองสอง จุดนะครับสำหรับ set นะครับแต่ว่า เอ็ม เอ ไอ นั้นก็ยังคงบวกขึ้นมานะครับอยู่บวกขึ้นมา สองจุดหนึ่งสอง จุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดสามเก้า จุดนะครับสำหรับ เอ็ม เอ ไอ นะครับ แล้วก็ราคาทองคำนะครับก็ย่อตัวลงมานิดหน่อยนะครับหลังจากที่ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ สองพันสิบเก้าจุดหนึ่งหก ออนต่อดอลลาร์นะครับ ราคาน้ำมันก็เช่นเดียวกันนะครับยังคงทรงๆตัวนะครับอยู่ Brent spot อยู่ที่ แปดสิบสองจุดสามหก บาร์เรลต่อดอลลาร์แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินบาทก็อย่างที่เรียนได้ทราบว่าอยู่ที่ สามสิบหกจุดสองศูนย์สอง บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หรือดอลลาร์นั่นเองนะครับแล้วก็ เช่นเดียวกันกับตัวเงินเยนนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดหกเก้า เยนต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามานะครับก่อนที่เราจะไปดู Most Active Volume นะครับก็มีคำถามเข้ามานะครับมีคำถามเข้ามานะครับทางแอดมินก็เลยจัดเข้ามาอยู่ใน หุ้นในใจนะครับว่า คำถามบอกว่านะครับ TAKUNI นะครับ จะเป็นอย่างไรแล้วก็มีแนวโน้มอย่างไร เสียเข้าได้หรือเปล่าแล้วก็ บี ที เอส ก็เช่นเดียวกันแล้วก็ เค ที บี นะครับ มีโอกาสหรือเปล่าแล้วก็หรือ เหมาะที่จะเข้าอะไรยังไงหรือเหมาะที่สะสมนะครับก็เป็นโอกาสที่ราคาดีกลับขึ้นมานะครับอันนี้แอดมินก็เลยลืมใส่แจ๊สเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกันไปมาดูตัวแรกก่อนนะครับสำหรับ TAKUNI นะครับมีโอกาสอย่างไรนะครับ TAKUNI นะครับเป็นจังหวะนะครับอย่างไรนะครับไปดูว่าสามเดือนที่ผ่านมาเขาลบไปสาม อ่าลบไปสามเดือนที่ผ่านมานะลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป แปดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นก็ลบไป หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี พี อี สิบ เท่านะครับมี yield อยู่ สองจุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็มี อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็มีการปันผล ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะครับสำหรับ TAKUNI นะครับ ก็ยังถือว่าเอาได้นะครับไปดูจังหวะของกราฟเขานะครับว่า กำลังจะดีดกลับขึ้นไปอ่าก็คือว่าถ้าเกิดว่าท่านจ้องที่จะทำกำไรในจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ต่ำสุด ของการเคลื่อนตัวลงมาของราคา เพราะฉะนั้น ถ้าจะทำกำไรจากจุดนี้นะครับ เก็งกำไรไปก็คือท่านก็ควรที่จะเข้าเก็งกำไรไว้ราคาก็จะไปสูงสุดที่เส้นสองร้อยวัน หรือนะครับ อาจจะไปชนจุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression นะครับ จังหวะของ TAKUNI จะทำกำไรถัดไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะชี้กลับขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ อาร์ เอส ไอ โค้งกลับขึ้นไปนะครับ ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอีกเยอะนะครับ เพราะตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ เช่นเดียวกับ โอ วี ก็ sideway ถึง sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ volume เข้าเล็กน้อยนะครับที่ หนึ่งจุดสองสี่ million นั่นเองนะครับ ถือว่า จ้องถ้าเป็นจังหวะ จังหวะถัดไปก็คือเขาจะ ในการเคลื่อนที่ของราคาก็คือต่ำสุดนะครับขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุดพอต่ำสุดทีนี้ก็จะเป็นจังหวะ sideway กลับขึ้นไป ก็เป็นจังหวะที่ เป็น เป็นช่วงหรือเป็น moment ที่จะทำกำไร ท่านก็ลองเข้าเก็งกำไรดูนะครับ จากตรงนี้ราคาที่อยู่ที่นะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ แล้วก็จะไปสูงสุดที่ หนึ่งจุด หกสาม นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านก็ ดูจากลักษณะของการวิเคราะห์ของเราแล้วนะครับ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ลองดูย้อนกลับไปดูนะครับว่าเราแม่นหรือไม่แม่นนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นอย่างที่เราบอกนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ และไม่เป็นไปอย่างที่เราบอกนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ เราก็แนะนำให้ท่านแบบนี้นะครับ คือ จะไม่พยายามบังคับท่านนะครับ อยากให้ท่านนั้นพิจารณาด้วยตัวแล้วก็หัวใจของตัวเองนะครับ ว่าโอกาสจะเป็นอย่างไรสำหรับ TAKUNI นะครับ ถัดมานะครับตัว บี ที เอส นะครับ บี ที เอส ก็มีข่าวดีนะครับ ราคาก็ย่อตัวลงมานิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ย่อลงไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ คือก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนี่นะครับ เขาก็จะต้องมีการย่อลงมานะครับของ บี ที เอส นะครับ จะต้องมีข่าวข่าว ที่น่าหวาดกลัวนะครับ ก็คือ อย่างน้อยถ้าเกิดช้อนในขณะที่มันทุกที่ที่ทุกคนกลัวนะครับ มันจะเป็นโอกาสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ พี อี ไม่มีแต่ว่ามี yield อยู่ ห้าจุดหกเก้า มี อี พี เอส ลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ คือกำไรสุทธินั้นติดลบนะครับ แล้วก็ไม่มีการปันผลนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูกราฟของเขานะครับ ว่าจะทำกำไรอย่างไรนะครับ จังหวะของเขาก็คือเป็นเหมือนกับตัว TAKUNI เมื่อสักครู่นะครับ จังหวะการเคลื่อนที่ของราคาก็คือเมื่อนะครับจุดสูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะค่อยๆ sideway แล้วก็กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด หรือจะไป test ในจุด ของเส้นสองร้อยวันนะครับ ก็คือ เจ็ด บาท เจ็ด เจ็ดบาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ตัวนี้ก็คือว่าดูจาก volume นะครับ แม้ว่า volume เข้าอย่างบางเบานะครับ เข้าที่ เจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดสามเก้ จุดเก้าสาม million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป RSI ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหมาะเจาะเป็นโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป เพราะว่าราคาลงมาที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ คือตัวนี้จะมีโอกาสราคาที่ดีดกลับขึ้นไปนะครับ เช่นเดียวกับ โอ บี วี ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้คือมันเป็นจุดที่ต่ำสุดของการที่ บี ที เอส ลงมานะครับ แล้วก็ดูจังหวะแล้วเขาก็เหมือนจะมี การ rebound หรือ turnaround นะครับ ตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะ rebound หรือ turnaround ราคาขึ้นไปนะครับ เราขยายขึ้นมาดูนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไรนะครับ ตอนแรกก็ สามตัวนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสัญญาณที่มันจะ rebound หรือ turnaround ราคานั้น มันจะต้องมีแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มี doji แล้วก็มีแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไป นี่คือสัญญาณการ rebound เป็น basic นะครับ แต่ตอนนี้ ดูแนวโน้มแล้ว มันเหมือนกับว่ายังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างก่อน เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำหรือว่าให้สะเด็ดตัวของเขาเอง แล้วก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป ที่จุดสูงสุด คือราคา หกบาทเก้าสิบแปด สตางค์เอ้ยหกบาทแปดสิบเก้า สตางค์นะครับ ก็รอลุ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าถ้าท่าน มีทุนก็ลุ้นได้เลยนะครับ จังหวะของเขาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป ตรงนี้เราจะดูว่าราคาของมันจะเป็นไปเป็นไปในกี่วันนะครับ ก็หนึ่งแท่งเทียนเป็นหนึ่งวันนะครับ ก็นับวันไปเลยครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ วัน จะ sideway กลับขึ้นไปที่ราคา เจ็ด บาท หรือ หก บาทกว่าๆนะครับ ก็อดทนนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเก็งกำไรตรงนี้นะครับ ก็อีก ยี่สิบ วัน บี ที เอส ก็จะดีดกลับขึ้นไป sideway ขึ้นไป แนวโน้มคือเขาจะมาโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เรียนให้ท่านผู้ชมได้ลองพิจารณาดู นี่คือ บี ที เอส นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะต่ำสุดนะครับ เหมาะสมเข้าเก็งกำไรนะครับ TAKUNI เช่นเดียวกัน บี ที เอส เช่นเดียวกันนะครับ เหมาะสมเข้าเก็งกำไรนะครับ แล้วก็มาที่ตัว เค ที บี นะครับ เค ที บี นะครับ ย่อลงมา สามสิบ สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ โอกาสจะเป็นอย่างไร ไปดู สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นมา หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกกลับขึ้นมา สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่ากำลังจะ sideway กลับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน พี อี พี อี ก็คืออยู่ หก เท่านะครับ มี yield อยู่ สี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ สองจุดหนึ่งแปด สตางค์นะครับ คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ ก็คือ สองจุดหนึ่งแปด ส่วน E ดี พี เอส หรือกำไร ในการปันผลก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด ไปดูว่าจังหวะของกราฟนั้นก็คือ จากต่ำขึ้นสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด คือต้องอดทนหน่อยนะครับ ราคาของ ของ ที ที บี ที เค บี เนี่ย ที่ เค ที บี นะครับมันจะย่อนะครับจะย่อลงมาหลอกล่อนะครับบอกว่าเหมือนว่าจะย่อลงมาแต่จริงๆแล้ว เขาบีบตัวเข้ามาของหาการของ Bollinger Band นะครับ แล้วเขายืนอยู่เส้นเหนือราคาก็จะ sideway ขึ้นไป แล้วก็จะไปชนเส้นสองร้อยวันยังไงก็ลุ้นหรือถือต่อไปนะครับสำหรับ เค ที บี นะครับเรายังบอกว่าโอกาสยังคงมานะครับสำหรับ เค ที บี นะครับเพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังชี้ขึ้นไปที่เส้น zero แม้ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ลงมาต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ โอ วี sideway ไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ volume ออกนะครับเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด แต่นะครับเส้นทางหรือว่าแนวทางเรายังคงว่าเป็นจังหวะขาขึ้นไปนะครับยังคงซื้อได้ถ้าท่าน ลองพิจารณาก่อนนะครับถ้าถ้านะครับถ้าเจ้าอื่นบอกว่าไม่เอาแล้ว เค ที บี แต่เรายังคงบอกว่าเอาได้เพราะอะไรครับ ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ถ้าเกิดว่าเขายังมีราคา sideway และยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เรายังคงเก็งกำไรได้นะครับ คิดว่าราคาจะดีดกลับขึ้นไปในที่สุดนะครับเรายังคง ให้โอกาสหรือมีความมั่นใจว่า เค ที บี จะมีโอกาสทำกำไรถัดถัดถัดต่อไปนะครับเก็บหรือว่า ซื้อเอาไว้นะครับราคาจะ sideway กลับขึ้นไปที่ยอด linear regression ก็คือ สิบเจ็ด บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ ก็ในวันถัดไปราคาก็จะพุ่งขึ้นไป นะครับสำหรับ เค ที บี ก็รอแค่เซ็ตขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับทีนี้นะครับเราก็จะไปดู most active volume นะครับเราดูมาแล้ว สาม ตัวนะครับ ตัวนี้ most active volume ตัวมากที่สุดของวันนี้ก็จะเป็น ไอ ที ดี นะครับ ไอ ที ดี กับ True นะครับ ไอ ที ดี นะครับหลังจากที่ย่อลงไปอย่างหนักนะครับ ก็เป็นการดีดสวิงกลับขึ้นมาตามจังหวะของ ชาวดอยนะครับ คือ ไอ ที ดี ก็มีชาวดอยอยู่เยอะนะครับ เพราะนั้นยังไงราคาจะดีดสวิงกลับขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ คนที่เป็นชาวดอยก็คือต้องซื้อถัวเฉลี่ยหรือ พยายามขายนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าราคาก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งสาม จุดนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูแล้วก็ถ้าเกิดดูข่าว ถ้า ไอ ที ดี ยังคงมีข่าวดีนะครับ มีโอกาสที่จะชำระหนี้ภายในปี สอง ปีนี้ได้นะครับ ไอ ที ดี ก็ยังคงจะต้องดีดกลับขึ้นมานะครับ แต่ว่านะครับเราดูแล้วก็ข่าวปรากฏว่าสื่อออนไลน์เกี่ยวกับสถานะการลงทุนในการเหมือง แร่โพแทสแตนในจังหวัดอุทัยธานีอุทัยธานีนะครับข่าวเขาว่ายังไงครับเข้าไปดูกันหน่อยนะครับมตินะครับ พิจารณาขายหุ้นบริษัทย่อยนะครับ แบบนี้ก็คือ มีโอกาสนะครับที่จะ ลงต่อนะครับสำหรับ ไอ ที ดี นะครับ ที่แจ้งว่าบริษัทอยู่ระหว่างการพิจารณาคัดเลือกและเจรจาผู้ร่วมทุนข้าม เข้ามาลงทุนในบางส่วน ก็ยังคงว่ายังเป็นหลักที่เจรจานะครับ แต่ถ้าเจรจาไม่ได้ไม่มีบริษัทเข้ามาลงทุนด้วย ก็ยังคงจะต้องก็ต้องไม่มีไม่มีผลการดำเนินงานนะครับ ก็โอกาส แต่ว่าถ้าเกิดเขามีเข้ามาก็เป็นโอกาสของเขา เราก็ไปดูนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ sideway ขึ้นมา พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส กำไรสุทธิต่อหุ้นนี่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์ไปดูนะครับว่าโอกาสจะเป็นอย่างไร ราคาก็ดูเหมือนว่า โอเคนะครับ Bollinger Band บีบเข้ามากัน แล้วราคาก็พุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ แสดงว่านะครับมี กำลังภายในนะครับให้ดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ราคาจะคงจะดีดกลับขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันที่ราคา หนึ่งจุด สองสองหนึ่ง นะครับ โอกาสจะเป็นไปได้เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ขึ้นไปเหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ Sideway ขึ้นไปที่ หกสิบห้า โอ วี วี ก็ Sideway ขึ้นไปนะครับ โดยมี volume หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับจุดสองสาม million นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็การบีบตัวเข้ามากันนะครับ ทางแอดมินก็พยายามจะเรียนให้ท่านทราบว่า ถ้าเขาบีบตัวเข้ามากันเมื่อไหร่นะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าจะรอหรือจะแบ่งข้างนะครับ ถ้าเขาเป็นแบบนี้ราคาจะแบ่งข้างหรือว่า sideway ขึ้นไปต่อนะครับ ตอนนี้ราคา ศูนย์จุดแปดห้า นี้ก็ถือว่ายังไม่พอนะครับ อาจจะต้องพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่ง บาท หรือ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสองสองสอง หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ ไอ ที ดี จะเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีงามนะครับ ว่าเขา sideway มานานแล้ว จังหวะถัดไปก็จะ sideway ขึ้นไป ก็ถือว่าเก็งกำไรได้นะครับสำหรับ ไอ ที ดี นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือตัว True นะครับ True วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหกศูนย์ ทีเดียวเลยนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า บาทนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงดีดกลับขึ้นมานะครับ พี อี ศูนย์ yield yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มีแถม อี พี เอส อยู่ที่ศูนย์ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะครับ เมื่อเมื่อเขายังไม่อัปเดตราคา แต่ว่าดูแนวโน้มแล้วถ้าเกิดว่าเขามีการประกาศผลการดำเนินงานออกมาสวยงาม ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็การบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band นะครับ ราคาก็จะบ่งบอกว่าจะ sideway ขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่านะครับ ราคาบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band แล้วราคาก็จะพุ่งขึ้นไป ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็ราคาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ แปด บาท เก้า บาท เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี sideway ขึ้นไป แม้ว่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ แปดสิบ Overbought นะครับ สูงขึ้นไปเกิน Overbought เจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่า โอ บี วี ยังคง sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาส sideway ต่อนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน trend นะครับ เปลี่ยน trend sideway down ให้เป็น sideway up ถึง sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาก็ ค่อยๆกลับขึ้นไปโดย True นั้น แสดงพละพละพลังกำลังนะครับในการที่จะพุ่งกระฉูดขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเราต้อง follow ตามเท่านั้นทำไมถึงต้อง follow ตาม เพราะว่าจังหวะของราคาเมื่อ อยู่เหนือนะครับ ถ้าเราลากเส้นเส้นเทรดตรงๆนะครับ ถ้าราคามันต่ำมันเกินมันเกินจุดจุดที่ต่ำสุด ราคาดีดกลับขึ้นไปยังไงต้อง follow ตามนะครับ ก็ท่านนักลงทุนใจแข็งหน่อยนะครับ ถ้าจะทำกำไรก็ต้องมีความ มุมานะนะครับ แล้วก็ดู จังหวะจากโคนของ indicator ต่างๆนะครับ ดูให้เป็น ก็เข้าสวยงามนะครับ ทีนี้ก็ราคาก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับสำหรับ True นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่นำเรียนให้กับท่านนักลงทุนได้ทราบไว้นะครับ มันยังคงเป็นจังหวะที่ทำกำไรได้ต่อไปนะครับ แต่ว่ามันอยู่ออกนอกกรอบของ linear regression ก็จะมีโอกาสให้ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นราคา จะ sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับ True นะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ มีความรู้สึกดีๆให้กับ True นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้กับทุกคนก็คือไม่มีการหนึ่งนะครับไม่เคยไม่เคยปันผลนะครับ สองติดลบมาโดยตลอดไปดูตลอดนะครับ ไปดูว่า ทำไมนะครับ ชอบ True รัก True แต่ว่าเขาไม่เคยปันผลอะไรให้กับ พนักงานหรือว่า ผู้ถือหุ้นเลยนะครับ แถมยังคงขายตลอดขายสินทรัพย์ เพื่อให้ราคาพุ่งขึ้นนะครับ เราก็ไม่ได้บูลลี่ True แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็มีโอกาสราคา sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้แสดงว่าปีนี้อาจจะมีการปันผลได้แน่นอน เพราะว่าหลังจากที่มี ดี แท็ก บวกเข้ามานะครับ น้อย ดี แท็ก ก็จะพยุง True เข้าไปนะครับ ก็เข้าใจว่ายังคงจะทำกำไรต่อไป แล้วก็ดีดเขาดีดขึ้นมารุนแรงนะครับ เดิมลงไปที่ ห้า บาท ตอนนี้ขึ้นมาที่ เจ็ด บาท ยังคงมีกำไรนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปนะครับ ก็เก็งกำไรต่อไปนะครับสำหรับ True นะครับ แถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับ JAS นะครับ JAS เป็นอย่างไร JAS เป็นอย่างไร sideway ออกด้านข้าง ราคาก็กำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคาจะขึ้นไปต่อนะครับสำหรับ JAS เพราะว่าอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นไปอยู่บนเส้นบวกนะครับ อยู่เหนือเส้น zero แล้ว RSI ก็ sideway ถึง sideway up อยู่ที่ ห้าสิบสาม นะครับ โอกาสก็จะมีต่อไปเช่นเดียวกับ โอ พี วี ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แค่ย่อตัวลงมานะครับ ตามจังหวะของเซตที่ย่อตัวนะครับ ก็ยังคงมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ สองจุดสามแปด นะครับสำหรับ JAS ท่านที่ เคยออกเคยทำกำไรไปรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะเข้ามาช้อนอีกรอบหนึ่งเพื่อจะรอจังหวะที่มันจะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนนะครับ ยังไงก็ถือว่า JAS ก็ยังคงมีกำไรนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ ซื้อในขณะที่ทุกคนกลัว แล้วมันก็จะดีดกลับขึ้นมา เราก็ยังคงเป็นจังหวะ rebound นะครับ จังหวะของมันยังคงเป็นจังหวะ rebound แล้วก็เปิดกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เปิดกระโดดเป็นสีเขียวย่อมเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ทุนได้ทราบแบบนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งจะจดกดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่ ชื่นชอบหรือเชื่อมั่นในสิ่งที่เราวิเคราะห์ด้วยความตรงไปตรงมาให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณานะครับกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Give it to me like.